ล่าสุด แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุมัติแล้วรอบสองคนละ สองพันห้าร้อย บาท โอนต่อเนื่องอัตโนมัติกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับฟังข่าวสารค่ะ ก็มาพบกันในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นการเยียวยาล่าสุดนะคะ ที่มีการอนุมัติล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ก็ได้เป็นประธานนะคะ และก็อนุมัติเห็นชอบออกมาแล้วนะคะสำหรับการโอนเงินนั้นนะคะ
ซึ่ง
จะโอนเงินเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ และก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ และถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนากรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมตินะคะ เห็นชอบนะคะ อนุมัติเงินเยียวยานายจ้างและลูกจ้างประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สีแดงเข้มนะคะ ซึ่งมี สอง ส่วนนะคะ ก็ได้แก่อนุมัติวงเงินเพิ่ม แปดร้อยหกสิบสองจุดสอง ล้านบาท จากเดิม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบจุดสี่ ล้านบาท เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสองจุดหก ล้านบาทค่ะ สำหรับการเยียวยานายจ้างและลูกจ้างตามมาตรา สามสิบสาม ที่มีการขึ้นทะเบียนประกันสังคมรายใหม่ ซึ่งกำหนดไว้ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ มีนายจ้างเพิ่มมานะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย รายค่ะ ลูกจ้างเพิ่มมา สี่แสนสาม ร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ และก็อนุมัติวงเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามจุดสาม ล้านบาทนะคะสำหรับการให้ความช่วยเหลือนายจ้างและลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ เพิ่มอีก หนึ่ง เดือนนะคะ เป็นเดือนที่สองนะคะ ก็คือของเดือนสิงหาคมค่ะ ก็แบ่งเป็นนายจ้างนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบ รายค่ะ จ่ายให้ สามพัน บาทต่อหัวต่อคนไม่เกิน สองร้อย คน เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ และก็ลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม นะคะ จำนวน สามล้านห้าแสนสามหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ รายนะคะ จ่ายให้คนละ สองพันห้าร้อย บาทต่อคนเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ แปดพันแปดร้อยสี่สิบหกจุดสาม ล้านบาทค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะสำหรับใครที่ได้รับเงินกันไปแล้วนะคะ ในเดือนที่ผ่านมานะคะ คนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เดือนนี้นะคะก็รับกันต่อเนื่องเลยค่ะ มีการโอนให้อีกหนึ่งเดือนโดยอัตโนมัตินะคะ ก็จะได้รับเงินเพิ่มกันอีกเดือนนะคะ เริ่มจ่ายเงินเยียวยาภายในเดือนกันยายนนี้แล้วด้วยนะคะ ได้รับเพิ่มอีกคนละ สองพันห้าร้อย บาท ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ และนี่ก็เป็นการสรุปหลังการอนุมัติเงินเยียวยารอบใหม่รอบที่สองนะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ